สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ผมสวัสดีตอนเช้าๆครับผม7 โมงกว่าแล้วครับ7 โมงจะครึ่งแล้วหมอกครับ ลงหนามากเลย แล้วก็เปียกหมดแล้วเต็นท์เปียกหมดเลยข้างหลัง วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ เดี๋ยวว่าจะไปออกไปตัดผมหน่อยสายๆหน่อย หมอกลงหนามากเลย เปียกหมดเอา พาไปดูเต็นท์ข้างหลังดีกว่า นอนเมื่อคืนเนี่ย ดูกระจก มาดูสิ ยังกับฝนตกเลย เปียก ครับก็แว้นมาตัดผมครับผมพอดีช่างกำลังกินข้าวเช้าอยู่เลยรอแป๊บหนึ่งครับหมอกครับลง อากาศขับรถก็เย็นสบายพอดีพอดี ร้านก็ไม่ไกลครับผมอยู่ระหว่างไปอำเภอนี่แหละอยู่ตรง บ้านอำเภอเก่าครับ ตัดผมด้วยพระเครื่องด้วย โอ้ย100 บาทครับค่าตัดผม แต่ก่อนก็ไม่เคยตัดหรอกร้านนี้พอดีพี่อูปิดก็เลยมาต้องใช้บริการร้านนี้ ครับก็เรียบร้อยแล้วครับตัดผมเราจะกลับครับ ก็มาจ่ายตลาดครับ มานัดแล้วก็เข้าซื้อของใช้ด้วยครับในเพชรกิมหลี ข้างหลังเป็นร้านโชห่วย ร้านชำขายของโชห่วย นี่ครับน้องแม่บ้านครับผมกำลังจ่ายตังค์อยู่ ชิ่งออกมาก่อน ก็ มาซื้อปลาตะเพียนปลา ตัวเล็กครับปลาตะเพียนเล็ก ปลาตะเพียนทองปลาครีบแดงๆเนี่ยมันไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าปลารวมแล้วก็ ซื้อวันนี้ซื้อไปรอบนี้ซื้อไป4จาน แล้วก็ปลาเค็ม2จานก็100 3จาน50 บาท ไปทำปลาส้มอีกครับผมโอเคครับได้แล้วติดใจวันนี้ ก็ไปแช่น้ำข้าวเหนียวไว้แล้วกลับไปนี่ก็จะล้างแล้วก็จะแช่ข้าวเหนียว เอาปลาแช่น้ำข้าวเหนียว น้ำแช่ข้าวเหนียวพูดผิดแล้วก็จะทำครับ ซื้อกระเทียมซื้อเกลือเกลือมีแล้วซื้อกระเทียมซื้อนั่นซื้อนี่ไปแล้วก็ทำปลาส้มรอบที่แล้วมันติดอากาศเย็นครับผมอาทิตย์กว่าถึงจะมีรสชาติเปรี้ยวเพิ่งจะหมดไปได้วันสองวันนี้ครับกำลังน่ากินกำลังพอดีเลย รอบนี้อากาศอุ่นขึ้นมานิดนึงก็น่าจะโอเคอยู่ ได้แล้วครับทำเป็นแล้วตอนแรกว่าจะเอาเนื้อไปด้วยเดี๋ยวเนื้อไว้ที่หลังครับเนื้อเอยหมูเอย ทำไปทีอย่างช่วงนี้กินปลาก่อน ประหยัดงบหน่อยเนื้อก็ นี่ครับ มาซื้อของใช้ด้วยแป้งมาหมดครับแป้งกับสบู่ เราจะไป โลตัสก็ยังไม่ไปครับน่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์มารอทำงานวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ที่บ้านออกไปแค่ตัดผมแล้วก็วิ่งไปซื้อข้าวเหนียวมาแช่แล้วก็ออกมานี่ ยังไงอีก นะเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านครับผมเดี๋ยวทำ ปลาส้มให้ดูเนาะถ้าไม่มีเสียงรบกวน หรืออาจจะไปทำอยู่หลังบ้านก็ได้แช่ก็ล้างปลาให้สะอาดทำความสะอาดปลาแค่นั้นนะครับผมไม่มีอะไรมากนะ เจอกันที่บ้านครับ โอ้ปลาหมึกอะไรตัว150 บาทเลยปลาหมึกแห้ง
ไว้
หมึกใหญ่อยู่เลย
โอ้ย
แพงเกิน150 บาท
เอามา
เอาหมูโลหนึ่งเลยอ่ะ
มาไกล
กับปลาที่เราซื้อมาก็จะทำการล้างครับผม โอ้เกล็ดก็ยังเหลือเต็มเลยนะต้องขูดเกล็ดออกแล้วก็ควักมันควักไส้ข้างในออกล้างสัก3-4น้ำครับผมแล้วก็ไปแช่น้ำซาวข้าวเนาะ เกล็ดก็ยังเหลืออยู่ เอาไว้ให้ไก่ครับ ไส้ปลา ตะเพียนแดงตัวเล็กๆครับ ตอนนี้ กางเยอะครับ พอที่มัน เป็นปลาส้มแล้วมันก็จะ ก้างก็จะนิ่มครับผมเอาไปย่างเอาไป หมกตอง เอาไปตองย่างไฟอ่อนๆโอ้สุดยอดครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวก็ได้ เท่าไหร่4 จาน 80 บาท 70 บาทครับ เราจะได้สักโลกว่า เดี๋ยว ทำก่อนเนาะ ครับก็ทำเสร็จแล้วครับเอาแค่ผ่าหลังครับรอบแรกเนาะ ผ่าหลังแล้วก็เอาไส้เอาพวกกระเพาะออก เดี๋ยวตัวนี้จะให้ไก่ครับ เดี๋ยวก็มาล้างอีกสัก 2-3 น้ำครับเอารีดมันรีดอะไรออกในท้องออกรีดเลือดครับเอาเลือด ครับล้าง น้ำจะสุดท้ายแล้ว เปิดเบาๆครับน้ำ ไหลค่อย เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปแช่ น้ำซาวข้าวไว้ครับ ว่าจะแช่ข้ามคืนดูจะดีหรือเปล่าไม่รู้ นะพอแล้ว ครับก็จะแช่น้ำซาข้าวไว้ตรงนี้ครับผม กี่โมงแล้ว 4:30แล้วตอนนี้ แช่ทิ้งไว้ก่อนครับอาจจะมืดๆเย็นๆมืดๆก่อนเดี๋ยวเอาผ้าไปส่งก่อน แล้วค่อยมาทำต่อเนาะ แช่นานเท่าไหร่ยิ่งดีครับ เพราะว่ารอนึ่งข้าวสุกด้วยเดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมาใส่ด้วย กล้องเป็นมัวๆข้าวก็นึ่งนะครับเดี๋ยวไฟบังคับครับผม จะตั้งทิ้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการทำต่อไปครับผมขั้นตอนต่อไปก็น่าจะแกะกระเทียมปอกกระเทียมทิ้งไว้สัก3หัวครับ รอข้าวสุกโน่นนี่นั่นโน่นนะครับผมถึงจะมาคลุกเนาะ ไป ขอติดตามครับผม ครับก็ออกมาส่งพายบ้านครับผม วางผ้าข้างหน้าครับเอาเวฟออกมาวันนี้ ลมเราจะอุ้ยนิดนึงครับ เอาเวฟออกมา หมอกทั้งวันเลยน่าจะเป็นฝุ่น PM ครับ ต้นสะเดา ครับก็ได้ผ้ามาแล้วเนาะ ดีครับเอาเวฟมาไม่งั้นน่ะเรียบร้อยโจเลยถุงเบลเลอร์ กลับเข้าบ้านกันครับ เอาผ้ากันมาถึงก็จะมาสับมะกอต่อเนาะ มะละกอลูกเก่าลูกเดิมของเราแล้วสับตรงนี้แหละ ครับก็เมนูเย็นเราก็มีเช้าทอดปลาทูหอมไว้ตำส้มตำ ไข่ต้มแล้วก็มี ส้มเจียง แล้วก็หมูครับ กินข้าวเหนียวครับวันนี้พอดีนะมากินข้าวเย็นด้วย นิดนึงครับ กินข้าวเย็นด้วย โอเคครับผม โอ้ย แมลงเยอะครับผม เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนิดนึง กับก็ปลาที่เราแช่ไว้ครับ พอดีน้ามาก็เอามาแช่มันทั้งคืน ก็ไม่เป็นไรครับ อากาศมันเย็นเนาะ อาจจะแป๊บนึงครับ แช่อีกทั้งคืนไหม เดี๋ยวถามใจเธอดูก่อน สับสน มันก็ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆแล้วครับผม เดี๋ยวอันนี้ดีกว่า สะเด็ดน้ำดีกว่า ตรงนี้ไม้ไม่เท่าไหร่ครับ เข้าตู้เย็นไว้ก่อนครับ ตอนเช้าค่อยทำ เพราะว่าเรายังไม่นี่เลย กินข้าวเสร็จโน่นนี่นั่นก็ หนักครับ ประมาณ 2 กิโล กิโลครึ่ง 2 กิโล น้ำทิ้งลง แล้วเราก็ โอ้ย เดี๋ยวเข้าตู้เย็นไว้ครับ เช้าก็ทุบกระทงกระเทียม ตำกระเทียม แล้วก็หมักเครื่อง แล้วก็อัดลงโหลครับ ประมาณสัก รอบนี้สัก ถ้าอุณหภูมิข้างนอกประมาณนี้ก็ประมาณสัก 4 วัน 5 วัน น่าจะเอโค ครับ ไปดูกันตอนเช้าครับผม ครับผมก็เรียบร้อยแล้ว กินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็จะได้พักผ่อนกันนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้ดูเลยครับว่าได้แล้วมั้งนะ มดแมลงบินเยอะเลยครับ วันนี้ก็เลยเปิดไฟข้างล่าง เปิดไฟนอกบ้าน แม่บ้านก็เย็บผ้า เปิดแค่แสงจากอย่างเดียว เด็กๆก็เรียบร้อยละ เข้ารูไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะปีนมุดเต็นท์เหมือนกัน เข้ารูเต็นท์เหมือนกัน หมอกน่าจะเยอะครับวันนี้ เดี๋ยวขอกินน้ำหวานนิดนึง เอ๊ะ แต่มีแต่เป็นทับทิมกรอบวะเนี่ย น้ำขิงกินยัง ทับทิมกรอบเนี่ย เออ เดี๋ยวพ่อไปเปลี่ยนให้ ถ้าหยิบมาผิด โอเค หยิบของลูกมา อยู่ข้างนอก อ่ะ นี่ ลอดช่องทับทิมกรอบ แล้วก็มีน้ำ <laughs> ลืมใส่ เปล่าไม่รู้ น้ำเพลงแค่ไปซื้อหูฟังมาใหม่ แล้วก็บลูทูธมันแป๊บหนึ่ง บลูทูธอะไรนะ ไร้สายน่ะ ฟังได้แป๊บเดียวครับ 30 นาทีก็หมดแล้ว ชาร์จทั้งวัน ก็ได้กินลอดช่อง กินแบบโบราณโบราณ กินแบบตอนเป็นวัยรุ่น อ้อๆ กัดตูดดูดก้นดีกว่า อันนี้เปิดถุงแล้ว อันนี้ไม่ไหว น้ำจิ้ม เออ น้ำเชื่อม น้ำจิ้ม น้ำเชื่อม อาบน้ำแล้วครับ แปรงฟันเรียบร้อยแล้ว มันบงบนปากอะไรแล้ว แต่นึกอยากจะกิน อิ่มอยู่ อิ่ม แต่กินไม่หายอยาก ตอนนี้ 75 ครับ 75 กิโลกรัม ก็ยังไง ยังไม่ถึง 78 เราสูงสุดแล้ว 68 10 กิโล มีฮิปครับ แทบตาย แล้วก็มาบวมเสื้อแต่ก่อนใส่ขนาดนี้ โอเคครับ 75 กิโลกรัม กระตูดดุดก้น นี่เลยรีดอย่างนี้เลย วัยรุ่นยุค 90 หวานเย็น เจ็บ ตายแล้วเสียวฟัน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ครับ กินก่อนแป๊บหนึ่งนะ ลอดช่องกับทับทิมกรอบ 20 บาทครับเนี่ย ถุงเบ้อเร่อ ครับผมก็กินลอดช่องแล้วก็อะไรทับทิมกรอบเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปล้างปากบนปงบนปากอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตมุดเต็นท์ก่อน ยังปรับไอ้นี่ไม่ได้ครับผม ถ้าไปทำงานแต่ก่อนก็นอนตี 2ตี 3แล้วกลางวันก็นอนต่อ แต่ตอนนี้ก็เผื่อทำงานพรุ่งนี้เนาะ อากาศเย็นอุณหภูมิน่าจะลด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 แล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่าเช้าพรุ่งนี้จะเท่าไหร่ ก็สำหรับคืนนี้ นอนหลับก่อนครับ น่าจะยังไม่ได้ปิดคลิปเดี๋ยวผมไปเจอกันตอนเช้าครับผมดูอุณหภูมิหมอกเท่าไหร่ ค่ำคืนนี้นอนฝันดีครับผมไปเจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับผม โอ้เช้านี้เปียก ไม่เปียกหมดเลยหมอกลงครับตกปอกปอกปอก ตี 5นิดๆครับตอนนี้ ตื่นแล้วครับเดี๋ยวหุงข้าว กายลูกไปโรงเรียน นี่ก็ฝนตกเลยครับเปียกไปหมดเลยเต็นท์ ครับก็ลืมครับ <laughs> ใส่เครื่องผสมไปแล้วครับปลาที่เราแช่ น้ำแช่ข้าวซาวข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ แต่ เทน้ำออกครับเอาใส่ตู้เย็นไว้ ปลามันก็เย็นก็แข็งอยู่ ปรุงครับเมื่อกี้ก็ใส่เกลือลงไปประมาณกิโลกว่าครับปลา3 ช้อนครึ่งแล้วก็ชูรส นิดนึงแล้วก็ข้าวเหนียวครับ อันมือหนึ่งเนาะเดี๋ยวใส่น้ำ เหลือแต่กระเทียมอย่างเดียวครับเดี๋ยวหมักไว้ก่อนเดี๋ยวอีกสักพักค่อยตำกระเทียมครับผม เรายังไม่มีใครตื่นกันเดี๋ยวรบกวนเขาอีกสัก6 โมงครับตอนนี้ตี 5:30แล้ว เป็นส่วนผสมแล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่โหลให้เป็นอันเสร็จครับผมตอนนี้ใส่ข้าวเหนียวกับน้ำลงไปก่อนครับ อันนี้มือล้วนๆครับผม ทำกินเองครับ ข้าวเหนียวมันจะดีกว่าข้าวสวยอย่างหนึ่งก็คือมัน เหนียวนะมันเป็นเมือกทำให้เปรี้ยวเร็วครับผสมกับกระเทียมแล้วก็โอเคเลยไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับใส่ประมาณนี้ แล้วก็เม็ดมันจะ คงทนกว่าข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวสวยมันจะเละครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขยำกันครับผมสักพักหนึ่งเนาะตำกระเทียมก่อน ครับผมก็หลังจาก ที่เราหมักไว้ครับกระเทียมทุบเอาครับรอบนี้ไม่ได้ตำ6 โมงเช้านะครับ เราจะโคโลคิเล่อย่างนี้เลยเดี๋ยวมา ขยำครับให้เข้ากัน บ้ามีก้างขยำแรงไม่ได้ จะเป็นให้หรือเปล่าไม่รู้รอบนี้ ทำข้างนอกครับ พื้นที่อาจจะดูไม่สะอาดนิดนึงครับผมเพราะว่า ไม้กระดานเราไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดนะ วางไว้เฉยๆครับมันเปียกหมอก แล้วนะครับเอาใส่โหลเลยแล้วก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิ ข้างนอกเนาะ อะไรมดเข้าไปได้ไงเนี่ย ตั้งไว้ในอุณหภูมิบ้าน อุณหภูมิห้อง อย่างนี้เลย ทำไม่ยากครับผม เราไม่มั่นใจเราก็ใส่เกลือหนักๆไปก่อน ประมาณเกือบ2 โลครับ พอดีเต็มโหลเลย กดนิดนึงครับ ปิดฝาทำความสะอาดโหลนิดนึงครับผม แล้วก็ตั้งไว้เลย เป็นอันจบพิธีการทำปลาส้มเนาะ เดี๋ยวเปิดวันไหนค่อยมาดูกันอีกทีครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผม ก็เสร็จขั้นตอนการทำปลาส้มเนาะ ปลาเล็กส้มกัน 6 โมงเช้าพอดีครับผม ก็อากาศก็เย็นครับ หมอกก็ยังลงอยู่ หยดติ๊งๆ อยู่ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไม่ต้องแชร์ก็ได้ ก็กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ คลิปนี้วันนี้สายๆ มาว่าจะพาน้าไปซื้อไข่ มาดักปลากันนิดนึง ดูก่อนครับว่าบรรยากาศจะให้ไหม เวลาจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ